หรือว่าผ่าไปเลย เอาช้อนตักใช่ไหมคะ นี่เนื้อ
นี้มากินค่ะ ปกติจะกินแต่ลูกกลมๆนะคะ วันนี้ก็เลยลองสั่งมาสามกิโลเลยค่ะ ที่สั่งมาได้ของนี่คือยังไม่สุกนะคะ เรารอไปสักวันสองวัน
เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ จริงๆเขาปอกกันแบบนี้ไหมอะโวคาโด
นี้มากินค่ะ ปกติจะกินแต่ลูกกลมๆนะคะ วันนี้ก็เลยลองสั่งมาสามกิโลเลยค่ะ ที่สั่งมาได้ของนี่คือยังไม่สุกนะคะ เรารอไปสักวันสองวัน
มานะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่เราลองกินลูกยาวๆแบบนี้นะคะ วันนี้สุกแล้วค่ะ นิ่มทั่วทั้งลูกแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาลองปอกดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวอย่างแรกเลยคือถ้าเพาะก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะ เต็มพื้นที่ไปหมด คือต้นมะขามกับต้นมะม่วงก็เต็มพื้นที่แล้ว นี่ อุ้ยสวยอยู่นะคะ สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้ เราจะลองปอกแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเพาะก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะ เต็มพื้นที่ไปหมด คือต้นมะขามกับต้นมะม่วงก็เต็มพื้นที่แล้ว นี่ อุ้ยสวยอยู่นะคะ สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย อืมเนื้อโอเคอยู่ค่ะไม่ติดขม โอเคเลย โอเคเลย เม็ดเล็กดีนะคะ หรือว่าผ่าไปเลย เอาช้อนตักใช่ไหมคะ นี่เนื้อนะคะ น่าจะดึงไม่ออกนะคะ เนี่ยน่าจะดึงไม่ออก สงสัยจะต้องได้ผ่าครึ่งลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองผ่าดูนะคะว่า ใช้ได้เลย อันนี้กินอร่อยเลยนะคะเนี่ย ปอกไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเนื้อเขาโอเคนะคะ รสชาติดีนี่ดูเลย เม็ดนิดเดียวเองแต่คิดว่า อุ๊ยเขางอกไหมอ่ะ ไม่รู้นะคะ อันนี้ ไม่รู้นะคะ เป็นแหลมๆ เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ จริงๆเขาปอกกันแบบนี้ไหมอะโวคาโดมานะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่เราลองกินลูกยาวๆแบบนี้นะคะ วันนี้สุกแล้วค่ะ นิ่มทั่วทั้งลูกแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาลองปอกดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวอย่างแรกเลยคือ ดึงเปลือกออกมานะคะ ดึงเปลือกออกมาแบบว่าที่เขาปอกกันนะคะ นี่จริงๆแล้วคือดึงออกไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ จริงๆเขาปอกกันแบบนี้ไหมอะโวคาโด เนื้อเขาจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าลูกแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ ถ้าเพาะก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะ เต็มพื้นที่ไปหมด คือต้นมะขามกับต้นมะม่วงก็เต็มพื้นที่แล้ว นี่ อุ้ยสวยอยู่นะคะ สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยอ่ะลองดูก่อนนะคะ ลองดูก่อนว่าจะดึงออกได้ไหม น่าจะดึงไม่ได้นะคะ ที่แบบว่าอ่ะปอกคล้ายๆคล้ายๆอะไรเนาะ คล้ายๆแก้วมังกร อ่า เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ จริงๆเขาปอกกันแบบนี้ไหมอะโวคาโด อืมเนื้อโอเคอยู่ค่ะไม่ติดขม โอเคเลยโอเคเลย เม็ดเล็กดีนะคะ ใช้ได้เลยอันนี้กินอร่อยเลยนะคะเนี่ย ปอกไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเนื้อเขาโอเคนะคะรสชาติดีนี่ดูเลย ใช้ได้เลยอันนี้กินอร่อยเลยนะคะเนี่ย ปอกไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเนื้อเขาโอเคนะคะรสชาติดีนี่ดูเลยนะคะ น่าจะดึงไม่ออกนะคะ เนี่ยน่าจะดึงไม่ออกสงสัยจะต้องได้ผ่าครึ่งลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองผ่าดูนะคะว่า นะคะ น่าจะดึงไม่ออกนะคะ เนี่ยน่าจะดึงไม่ออกสงสัยจะต้องได้ผ่าครึ่งลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองผ่าดูนะคะว่า ถ้าเพาะก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะเต็มพื้นที่ไปหมดคือต้นมะขามกับต้นมะม่วงก็เต็มพื้นที่แล้ว นี่ อุ้ยสวยอยู่นะคะสวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย อืมเนื้อสวยอยู่นะคะเนื้อสวยอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เนื้อเขาจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่า ลูกแบบนี้นะคะก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมา ชมให้ดูอาผ่าให้ดูอีกนะคะว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง หรือว่าผ่าไปเลย เอาช้อนตักใช่ไหมคะนี่เนื้อ อ่าถือว่าโอเคเลยค่ะส่วนลูกอื่นๆเราก็รอให้เขาสุกก่อน
วันนี้มากินค่ะ ปกติจะกินแต่ลูกกลมๆนะคะ วันนี้ก็เลยลองสั่งมาสามกิโลเลยค่ะ ที่สั่งมาได้ของนี่คือยังไม่สุกนะคะ เรารอไปสักวันสองวัน
นะคะ น่าจะดึงไม่ออกนะคะ เนี่ยน่าจะดึงไม่ออกสงสัยจะต้องได้ผ่าครึ่งลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองผ่าดูนะคะว่า อืมเนื้อสวยอยู่นะคะเนื้อสวยอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้สุกแล้วค่ะสุกแล้ว เอา อ่าดำๆของเขาออกสักนิดนึงนะคะ ถ้าเพาะก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะเต็มพื้นที่ไปหมดคือต้นมะขามกับต้นมะม่วงก็เต็มพื้นที่แล้ว นี่ อุ้ยสวยอยู่นะคะสวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเม็ดนิดเดียวเองแต่คิดว่า อุ้ยเขางอกไหมอ่ะไม่รู้นะคะอันนี้ ไม่รู้นะคะเป็นแหลมๆ ดึงเปลือกออกมานะคะดึงเปลือกออกมาแบบว่าที่เขา ปอกกันนะคะ นี่จริงๆแล้วคือดึงออกไม่ได้นะเนี่ย ผ่าไม่เป็นด้วย <laughs> นี่นะคะว้ายเนื้อสวยอยู่นะเนี่ยดูดู จะเอาไปปั่นเป็นน้ำอะโวคาโดก็อร่อยนะคะนี่อุ้ยสวยอยู่ค่ะสวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ปอกไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> หรือว่าผ่าไปเลย เอาช้อนตักใช่ไหมคะนี่เนื้อ
นี้มากินค่ะ ปกติจะกินแต่ลูกกลมๆนะคะ วันนี้ก็เลยลองสั่งมาสามกิโลเลยค่ะ ที่สั่งมาได้ของนี่คือยังไม่สุกนะคะ เรารอไปสักวันสองวัน
อืมเนื้อโอเคอยู่ค่ะไม่ติดขม โอเคเลยโอเคเลย เม็ดเล็กดีนะคะ เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ จริงๆเขาปอกกันแบบนี้ไหมอะโวคาโด
เปิดกล่องพัสดุกล่องโตๆเราจะพาเพื่อนๆไปชมอะโวคาโดสายพันธุ์ เอ ศูนย์ สาม สี่ กันค่ะ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราลองสั่งสายพันธุ์
มานะคะเป็นครั้งแรกเลยที่เราลองกินลูกยาวๆแบบนี้นะคะวันนี้สุกแล้วค่ะนิ่มทั่วทั้งลูกแล้วนะคะเราก็เลยจะมาลองปอกดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือ
นี้มากินค่ะ ปกติจะกินแต่ลูกกลมๆนะคะ วันนี้ก็เลยลองสั่งมาสามกิโลเลยค่ะ ที่สั่งมาได้ของนี่คือยังไม่สุกนะคะ เรารอไปสักวันสองวัน
นะคะเดี๋ยวเราจะมา ชมให้ดูอาผ่าให้ดูอีกนะคะว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง เนื้อเขาจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่า ลูกแบบนี้นะคะก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ
ก็น่าจะสุกแล้วค่ะสามกิโลได้มาเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปปอกเนื้อให้เพื่อนๆดูกันค่ะ
อ่าหลังจากเมื่อที่สองวันก่อนนะคะเราซื้ออะโวคาโดสายพันธุ์นี้ ดึงเปลือกออกมานะคะดึงเปลือกออกมาแบบว่าที่เขา ปอกกันนะคะ นี่จริงๆแล้วคือดึงออกไม่ได้นะเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่า ลูกแบบนี้นะคะก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ อ่ะลองดูก่อนนะคะลองดูก่อนว่าจะดึงออกได้ไหมน่าจะดึงไม่ได้นะคะที่แบบว่าอ่ะปอกคล้ายๆ คล้ายๆอะไรเนาะคล้ายๆแก้วมังกร ผ่าไม่เป็นด้วย <laughs> นี่นะคะว้ายเนื้อสวยอยู่นะเนี่ยดูดู ดึงเปลือกออกมานะคะดึงเปลือกออกมาแบบว่าที่เขา ปอกกันนะคะ นี่จริงๆแล้วคือดึงออกไม่ได้นะเนี่ย หรือว่าผ่าไปเลย เอาช้อนตักใช่ไหมคะนี่เนื้อ ถ้าเพาะก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะเต็มพื้นที่ไปหมดคือต้นมะขามกับต้นมะม่วงก็เต็มพื้นที่แล้ว นี่ อุ้ยสวยอยู่นะคะสวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ดึงเปลือกออกมานะคะดึงเปลือกออกมาแบบว่าที่เขา ปอกกันนะคะ นี่จริงๆแล้วคือดึงออกไม่ได้นะเนี่ยเราจะลองปอกแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เม็ดนิดเดียวเองแต่คิดว่า อุ๊ยเขางอกไหมอะไม่รู้นะคะอันนี้ ไม่รู้นะคะเป็นแหลมๆเราจะลองปอกแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ดึงเปลือกออกมานะคะ ดึงเปลือกออกมาแบบว่าที่เขาปอกกันนะคะ นี่จริงๆแล้วคือดึงออกไม่ได้นะเนี่ย เนื้อเขาจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าลูกแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมให้ดูอาผ่าให้ดูอีกนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง ใช้ได้เลย อันนี้กินอร่อยเลยนะคะเนี่ย ปอกไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเนื้อเขาโอเคนะคะ รสชาติดีนี่ดูเลย อืมเนื้อโอเคอยู่ค่ะไม่ติดขม โอเคเลย โอเคเลย เม็ดเล็กดีนะคะ
เปิดกล่องพัสดุกล่องโตๆเราจะพาเพื่อนๆไปชมอะโวคาโดสายพันธุ์ เอ ศูนย์ สาม สี่ กันค่ะ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราลองสั่งสายพันธุ์
เม็ดนิดเดียวเองแต่คิดว่า อุ๊ยเขางอกไหมอ่ะ ไม่รู้นะคะอันนี้ ไม่รู้นะคะ เป็นแหลมๆ